เตรียมพบกับปรากฏการณ์สร้างแรงบันดาลใจครั้งสำคัญ เจาะใจ เดอะ โมเมนท์ สาม เมื่อหัวใจยังเต้นโดย Lactasoy กลับมาอีกครั้งเมื่อรายการเจาะใจรวมกับ Lactasoy นำเสนอภารกิจสร้างแรงบันดาลใจของเหล่าซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของเมืองไทย ผนึกกำลังกับ สี่ คอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจ กับทุกเรื่องราว ทุกภารกิจ ทุกแรงบันดาลใจ ที่จะมาสร้างสรรค์ไอเดียใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม
ไปร่วมสัมผัสความรู้สึกพิเศษแบบที่ผมการ์ตูนได้รับมาแล้ว ในภารกิจของเราใน The Moment สาม อย่าพลาดนะครับ
พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอน ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดี สนับสนุนโดย Lactasoy รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง